ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลด
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้เม็ดเดียวตาย
สิบสี่ ธันวา กับลุงเฉย ใบบัว บัว
เอง
อ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำไหม กินอะไรอ่ะ วายเปลือกกินไม่ได้ ใคร <laughs> โอ้นาง โอ้ กินทั้งเปลือกเลยเหรอ เอา โอ้ โอ้ ดูมือนี้ มือนี้ถือขนม มือนี้ถือกล้วย ใบบัวสุดเลิฟ โอเคครับ กับลุงเฉย